ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้าของวันที่ 21 เดือนตุลา65 นะครับ อากาศโชยมาเย็นๆพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆ หลังจากที่รดน้ำทุเรียนแล้วเสร็จนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของ ธาตุ K นะครับธาตุ K คือธาตุโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียม มีบทบาทหน้าที่แบบไหนอย่างไรนะครับแล้วเราจะต้อง ให้ความสำคัญนะครับเพื่อที่จะ หาอาหารหรือเลือกชนิด สูตรปุ๋ยต่างๆมาให้กับทุเรียนให้เหมาะสมกับ อายุของทุเรียน หรือวัยของทุเรียนหรือความต้องการของทุเรียนในแต่ละช่วงอายุของเขานะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจนะครับ บทบาทหน้าที่ของธาตุโพแทสเซียมนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ1236 ธาตุ N นะครับ12อันนี้ธาตุ P นะครับฟอสฟอรัส ธาตุ N ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็ตัวท้ายสุดนี่แหละครับคือ 6% นี้แหละครับ เรียกว่าธาตุ K หรือโพแทสเซียมนะครับเนี่ยมีอยู่ 6% นะครับอย่างนี้เป็นต้น <coughs> หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยสูตรอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นตัวท้ายนะครับเวลาเลือกสูตรปุ๋ยก็ต้องดูช่วงอายุใบของพืชด้วย แล้วก็ดูว่าเขาขาดอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ผมได้ทำคลิปไปทั้งธาตุ N และธาตุฟอสฟอรัสแล้วนะครับวันนี้จะลง ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของธาตุ K บทบาทหน้าที่เขามีหลายอย่างเช่น ทำหน้าที่ย่อยโมเลกุลให้เป็นน้ำตาลนะครับ ย่อยโมเลกุลให้เป็นน้ำตาล 2. ช่วยย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโน ในพืชนี้แหละครับในพืชเนี่ย ที่เราได้ยินนักวิชาการพูดหลายสำนักนะครับหลายวิชาการว่าพืชสามารถที่จะสร้างกรดอะมิโนเองได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนจะสร้างได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่ที่ศักยภาพและความสมบูรณ์แข็งแรงของพืชนะครับ เพราะฉะนั้น K ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่มีบทบาทหน้าที่ในการที่ย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนนะครับผลิต วิตามิน พวก วิตามิน C วิตามิน E ที่จะมาทำให้ใบ หรือลำต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงนะครับธาตุ K ก็เป็นผู้ที่มี บทบาทหน้าที่ในส่วนนี้นะครับ ส่งเสริมให้เกิดสารเพปไทด์นะครับสารเพปไทด์เป็นสารที่ทำให้พืชเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ และทำหน้าที่ในการกระตุ้นในการทำงานของเอนไซม์นะครับ เอนไซม์มีหน้าที่เป็นตัวเร่งในการกระตุ้นในการทำงานของเอนไซม์มากกว่า 60 ชนิด เอนไซม์หมายถึงอะไร เอนไซม์หมายถึงตัวเร่งปฏิกิริยาทางชีวภาพนะครับ ทุกส่วนทุกขบวนการที่พืชทำงานเพื่อให้เขามีการเจริญเติบโตนะครับ ให้เขาใบเขียวให้เขาแตกกิ่งก้านสาขาให้รากสมบูรณ์แข็งแรงทั้งหลายทั้งมวลเป็นบทบาทหน้าที่ของธาตุเคและเป็น สารประกอบของโปรตีนนะครับเอนไซม์เนี่ยก็เป็นสารประกอบของโปรตีนก็เช่นกันนะครับ และโปรตีนนะครับแล้วก็มีหน้าที่ธาตุเคแล้วก็มีธาตุเคมีหน้าที่ในการย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของการเจริญเติบโตของทุเรียนหรือของพืชทุกชนิดนะครับธาตุเคมีส่วนสำคัญนะครับ ต่อไปครับ ลดภาวะความเครียดในพืชนะครับกรณีที่อากาศ หรืออุณหภูมิมันมีการสวิงนะครับ ก็ทำนะ ในกรณีที่ลมแรงๆอย่างนี้นะครับเนี่ยลมหนาวมาอย่างนี้นะครับแล้วก็แสงแดดจ้าระยะยาวๆแล้วมีหนำซ้ำแล้วก็เดี๋ยวแดดร้อนเดี๋ยวหนาวอย่างเงี้ย พืชเขาจะมีความเครียดนะครับพอมีความเครียดเนี่ย ธาตุเคนี่แหละครับที่เข้าไปช่วยนะครับทำให้ ลดภาวะความเครียดนะครับใบไม่บิดไม่หยิกไม่งอนะครับใบชูชันใบแข็งแรงสมบูรณ์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมีความสดอยู่ในตัวนะครับนั่นคือหน้าที่ของเขานะครับในเรื่องของธาตุเค <coughs> ข้อต่อไปนะครับในการเคลื่อนย้าย แป้งและน้ำตาลนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับย้ายแป้งน้ำตาลหมายถึงว่าพืชนะครับดึงธาตุอาหารไปสังเคราะห์ไปสะสมไว้ที่ใบแก่จัดนะครับโดยเฉพาะช่วงที่เขาผลิต ดอกออกผลนะครับทุกประเภทของพืชนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนที่เขาสะสมนะครับเข้ามาสร้างคลอโรฟิลล์ตรงนี้ จนใบเขียวใบแก่ใบดำนะครับที่โดยเฉพาะ เราจะเห็นผู้ที่เขาทำดอกนะครับ พอเขาสะสมอาหารได้เต็มที่ใบแก่ใบเขียวเต็มที่นะครับธาตุเคก็จะ มีส่วนนะครับในเมื่อใบของเขาเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วไม่ต้อง สะสมอาหารอีกต่อไปเนื่องจากว่าเขาเพียงพอต่อใบแล้วใบเขา แข็งเขียวแล้วก็แก่จัดเขาก็จะส่งลำเลียงนะครับเนี่ย สะสม พวก แป้งและน้ำตาลลงสู่ท้องกิ่งนะครับแล้วไปเลี้ยงถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็จะเอาไปเลี้ยงในส่วนต่างๆที่พืชเขาต้องการนะครับเพราะว่าธาตุ N ก็ดีธาตุ P ก็ดีธาตุ K ก็ดีเขาสามารถเคลื่อนย้ายในพืชได้อย่างสะดวกนะครับก็คือเขาสามารถที่จะนำสารอาหารหรือวิตามินหรือโปรตีนน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่นะครับส่งไปเลี้ยงที่ยอดก็ได้นะครับขึ้นไปที่ยอดนะครับจากยอดลงสู่รากจากลำต้นสู่กิ่งตามท่ออาหารทุก ทุกส่วนทุกผนังเซลล์นะครับนั่นคือบทบาทหน้าที่ของธาตุ K นะครับ และมีความจำเป็นในการสร้างคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนนะครับมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในขบวนในการสร้างนะครับจำเป็นต่อการสร้างถ้าธาตุ K ไม่มีนะครับ ก็แสดงว่าพืชต้นนั้นนะครับไม่สามารถที่จะผลิตโปรตีนได้นะครับและในขณะเดียวกัน ในเมื่อโปรตีนน้อยลงนะครับก็ไม่สามารถที่จะย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนได้นะครับเนี่ยพืชที่ฉีดอะมิโนมันจะมีความสดนะครับมันจะมีความสดความเขียวเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นผมเพิ่งฉีด สารอะมิโนไปนะครับที่เป็นกรดอะมิโนเนี่ย3 วันนะครับเนี่ยทำให้ใบเขียวใบนิ่มใบนุ่มใบมันจับดูแล้วก็มีชีวิตชีวาครับมีความผิวเปล่งนะครับเหมือนคนเรานะครับที่อุดมสมบูรณ์นะครับพอชโลม ด้วยวิตามินต่างๆนะครับหรือกินวิตามินต่างๆเข้าไปนะครับร่างกายก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับออกมาทางผิวหน้าหรือผิวหนังของคนเรานะครับ ส่วนทุเรียนก็เช่นกันนะครับในเมื่อเขาได้รับอาหารเพียงพอและได้รับที่เป็นกรดอะมิโนนะครับเนี่ยเขาก็ทำให้ใบใหญ่ใบเขียวใบชูชันเนี่ยใบประมาณนี้นะครับเนี่ยแม้แต่ใบแก่เขาก็ยังดีดสะบัดนะครับดีดเด้งดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือบทบาทหน้าที่ของเขาจำเป็นต่อการสร้างคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนนะครับ แล้วก็ย่อยอะมิโนควบคุมการเปิดและการ ปิดปากใบด้วยนะครับช่วยการเนี่ยคือ พอได้รับแสงนะครับตอนเช้าเนี่ยเรารดน้ำเสร็จนะครับ เขาเป็นการกระตุ้นนะครับธาตุเคเนี่ยในเมื่อธาตุเคอยู่ในพืชอยู่แล้วนะครับอยู่ในใบอยู่แล้วเขาสะสมเป็นโปรตีนเป็นอะไรอยู่ในนี้ พอได้รับแสงแดดนะครับเขาเกิดการคายน้ำกระตุ้นในการเปิด และการปิดปากใบหมายถึงว่าในช่วงไหนอากาศแบบไหนที่จำเป็นต้องเปิด นะครับธาตุเคเป็นผู้ช่วยนะครับแล้วช่วงไหนแดดจ้ามากๆช่วงไหนที่จะต้องหุบใบลดการคายน้ำนะครับลดการคายน้ำก็คือหมายถึงว่าลดการเปิดปากใบนั่นเองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือบทบาทหน้าที่ของธาตุเคนะครับ ครับถัดไปครับ ทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงนะครับทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงนะครับธาตุ P เนี่ยผนังเซลล์ก็หมายถึงว่าทุกส่วนของพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไม่ว่าจะเป็นลำต้นกิ่งก้านสาขาหรือแม้แต่ในรากนะครับก็มีผนังเซลล์เซลล์ทุกส่วนนั่นนะครับคือส่วนประกอบของพืชทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรงนะครับธาตุ K ก็มีส่วนช่วยในการทำให้เซลล์นั้นแข็งแรง ถ้าเซลล์ไม่แข็งแรงนะครับเนี่ยมันจะไม่ทนทานต่อโรคนะครับแล้วเวลาเชื้อราเข้าสู่ลำต้นสู่กิ่งต่างๆเนี่ยถ้าธาตุ K มันน้อยนะครับ พวกกิ่งต่างๆเนี่ยผนังมันไม่แข็งแรงพอไม่แข็งแรงนะครับเชื้อโรคก็จะเข้าได้เชื้อราก็จะทำลายเข้าไปได้ง่ายโดยเฉพาะเวลาลมแรงๆนะครับถ้าเป็นพวกพืชต้นใหญ่ๆถ้าทุเรียนต้นโตต้นใหญ่แล้วถ้าธาตุเคไม่เพียงพอนะครับลำต้นเขาก็อาจจะเปราะบางนะครับไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับนั่นคือบทบาทของหน้าที่ของธาตุเคครับบทบาทอีกข้อหนึ่งครับในเรื่องของธาตุเคก็คือช่วยชะลอในการร่วงของใบนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ที่ผมปลูกนะครับผมปลูกวันที่16กรกฎาคม65นะครับที่บ่วงสีแดงเนี่ยผมทำเครื่องหมายไว้นะครับเนี่ยต้นสูงเมตรเศษๆแล้วนะครับ4เดือนนะครับ4เดือนเนี่ยแล้วใบที่เป็นใบแก่ใบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยแก่นะครับผมสังเกตดูไม่ค่อยแก่เพราะปุ๋ยสูตรนี้ต้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมน่าจะเป็นสูตรนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปเดิมนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสูตรปุ๋ยนะครับใบแก่ต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเหลืองไม่ค่อยร่วงนะครับคือเขาจะอยู่ได้นานนั่นเองคือยืดหมายถึงว่าจากปกติเนี่ย2เดือน ร่วงแต่เขาอาจจะยืดไปเพิ่มไปอีก2เดือนเศษๆถึง2เดือนถึง3เดือนอย่างนี้เป็นต้นเขาจะชะลอในการร่วงของใบนะครับนี่ก็เป็นข้อดีนะต้นใกล้ๆก็เช่นกันเพราะฉะนั้นพืชของใบทุเรียนของผมจะไม่ค่อยร่วงผมสังเกตดูนะครับเพราะว่าผมให้ความสำคัญกับสูตรปุ๋ยครับก็เน้นสูตรปุ๋ยพอสมควรนะครับนั่นคือบทบาทหน้าที่ของธาตุเค ครับหลังจากที่ รู้จักบทบาทหน้าที่ของเขาแล้วนะครับถ้าสมมติว่ามันขาดละ พืชใส่ลงไปนะครับบังเอิญว่า พืชมันขาดมันจะแสดงอาการอย่างไรได้บ้างนะครับ ธาตุเคนะครับ ถ้าขาดธาตุเคเนี่ย นะครับธาตุโพแทสเซียมเนี่ยเขาจะแสดงที่ใบแก่ครับเขาจะแสดงที่ใบแก่นะครับจะแสดงที่ใบแก่เนื่องจากว่าธาตุเคเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับในพืชเคลื่อนที่ได้หมายถึงว่า <coughs> ขอไปเขาสามารถย้ายจากใบแก่ลงไปสู่เลี้ยงยอดได้สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองไปที่กิ่งก้านสาขาได้ ย้ายจากตัวเองจากใบส่งอาหารไปที่ท้องกิ่งได้ย้ายตัวเองจากใบส่งไปเลี้ยงดอกและผลได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือเขาไปได้ทุกส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขามีปัญหาธาตุเคไม่เพียงพอมันขาดเนี่ยเขาจะแสดงที่ใบแก่ๆแบบนี้นะครับก็คือขอบใบพวกนี้มันจะเหลืองนะครับขอบใบจะค่อยๆเหลืองและปลายตรงนี้มันก็จะไม่ไหม้เป็นลักษณะคล้ายๆกันกับ การที่เค็มปุ๋ยนะครับเค็มปุ๋ยอ๋อผมมีตัวอย่างเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับแต่ไม่ใช่ต้นทุเรียน ที่ขาดธาตุเค <coughs> นี่ครับ ต้นอย่างนี้แหละครับนี่ขาดธาตุเคจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยธาตุเคนี่คือ เงาะนะครับที่ขาดธาตุ K นะครับอย่างนี้แหละครับนี่ชัดเจนเลย เห็นบังเอิญมีตัวอย่างด้วยซ้ำนะครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นี่คือขาดธาตุ K ครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเค็มปุ๋ยนะครับถ้าเค็มปุ๋ยมันจะเกิดทุกใบนะครับโดยเฉพาะใบอ่อนนะครับใบอ่อนนี่มันจะ เป็นแห้งๆไม่ไหม้นะครับถ้าเป็นเค็มปุ๋ยอันนี้ไม่ใช่เค็มปุ๋ยนะครับเป็นขาดธาตุโพแทสเซียมจะเป็นประมาณนี้มันจะเกิดที่ใบแก่แบบนี้นะครับเนี่ยใบเพสลัดมันจะอยู่ประมาณนี้ใบอ่อนนี่คือใบอ่อนนะครับเนี่ยมันจะเกิดที่ใบแก่ประมาณนี้นะครับนี่คือ พืชที่ขาดธาตุ K อ่ะเนี่ย ก็ให้เพื่อนสมาชิกจำภาพนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับ ของทุเรียนถ้าเป็นแบบนี้ที่ใบแก่นะครับส่วนใบอ่อนไม่เป็นใบเพสลัดไม่เป็นนะครับไม่ใช่เค็มปุ๋ยอันนี้ไม่ใช่เป็นเชื้อรานะครับเป็นที่ใบแก่แบบนี้ขาดธาตุโพแทสเซียมนะครับ ขอบใบ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลประมาณนั้นนะครับ ข้อต่อไปครับ ผลมีขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กผลจริงๆน่าจะเป็นลูกโตลูกใหญ่แต่ว่าพอผลิตผลออกมาเนี่ยเพราะเคเนี่ยมีส่วนประกอบ ในการสร้าง ผลผลิตนะครับ ส่งพวก คาร์โบไฮเดรตก็ดีพวก แป้งก็ดีน้ำตาลก็ดีเข้าสู่ผลนะครับถ้ามันขาดนะครับผลมันก็จะเล็กลงนะครับพืชทุกชนิดเลยนะครับถ้า เรา สมมุติเราปลูกอะไรบางอย่างนะครับอย่างฝรั่งน้อยหน่าอะไรเงี้ยเวลาเราไปซื้อเขาหรือมะยงชิดนะครับซื้อเขา ซื้อพันธุ์ของเขามาลูกขนาดใหญ่มาอยู่กับเราลูกเล็กลงอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องพิจารณาว่า ที่สวนมันขาดธาตุโพแทสเซียมหรือไม่นะครับและเวลาชิมดูรสชาติไม่ดีนะครับสีผิวก็ไม่ค่อยสวยงามนะครับไม่เปล่งปลั่งนี่คือขาดธาตุโพแทสเซียมนะครับรสชาติก็ดูเหมือน ที่เราซื้อมาชิมของเขามันหวานดีแต่มาอยู่กับเรามันกลับไม่หวานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ามันเป็นปุ๋ยหวานนะครับธาตุเคในภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า มันเป็นปุ๋ยหวานนะครับอย่าง 0 0 46 0 0 6 0 อย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาเรียกว่าปุ๋ยหวานนะครับใส่ไปแล้วพืชก็จะเพิ่มรสชาติดีขึ้นนะครับ ผลผลิตและคุณภาพต่ำลงนะครับผลผลิตน้อยจากการที่ได้1กิโลก็อาจจะเหลือ3ลูก4ลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับผลผลิตก็จะไม่เยอะถ้าเป็นทุเรียนเคยได้ต้นละ30นะครับ30ลูกนะครับถ้าขาดธาตุโพแทสเซียมลูกก็เล็กลงนะครับน้ำหนักก็น้อยลงรสชาติก็ไม่ดีนะครับจากเคยได้30ลูกก็อาจจะเหลืออยู่15ลูก20ลูกอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือ ที่ธาตุเขาขาดเขาก็จะส่งผลผลิตด้วยนะครับ ขาดบ่อยในไม้ผลนะครับมักขาด ในไม้ผลนะครับ แต่สังเกตยากค่อนข้างที่จะสังเกตยากยกเว้นที่มันแสดงขาดแบบนี้ครับขั้นรุนแรงที่เป็นเงาะเนี่ยที่เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยถ้าขาดรุนแรงมันคือมันจะให้เห็นนะครับแล้วก็ไปแสดงที่ผล นะครับไปแสดงที่ผลผลิตแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะแก้ยากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างจะเป็นปลายเหตุแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนที่ใส่ตอนที่มีดอกออกผลก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของธาตุ K นะครับ โดยปกติแล้วนักวิชาการเขาบอกว่าปริมาณของธาตุ K ในพืชเนี่ยในพืชนะครับไม่ว่าจะเอาผลไปวิเคราะห์ไม่ว่าจะเอาใบวิเคราะห์นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.5% นะครับ ธาตุ K ที่เขาไปสกัดแล้วเขาดูสำรวจดูว่าในใบนะครับ มีธาตุ K อยู่เท่าไหร่นะครับก็มี 2.5% นะครับ แล้วพืชนะครับสามารถดูดธาตุ K ธาตุโพแทสเซียมเนี่ยทางดินเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปนะครับเนี่ยใส่เข้าไปอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างสูตรนี้นะครับ12 3 6 มีอยู่ 6% พืชสามารถดูดเข้าไป ในลำต้นน่ะ ตามรากตามท่ออาหารเนี่ยเขาจะได้แค่ ค่าเฉลี่ยแค่ 50% นะครับสูงสุดไม่เกิน 55% นะครับหมายถึงว่าจาก 6% เนี่ยเขาก็เอาไปใช้ได้แค่ 3% แค่นั้นเองนะครับของธาตุ K ที่เหลือก็จะระเหยไปด้วย ระเหิดเขาเรียกว่าระเหิดไปด้วยแล้วก็ละลายไปกับน้ำลงไปสู่ดินนะครับพืชก็ดูดไปได้แค่ 50% ของธาตุนะครับที่เราใส่ ให้เขาประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนักวิชาการหรือว่าเซียนทุเรียนทั้งหลายเนี่ยท่านจะบอกว่าให้ใส่จำนวนน้อยๆแต่ใส่บ่อยๆปุ๋ยนะครับเพราะว่าถึงใส่เยอะเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะดูดเอาไปใช้ได้หมดนะครับเพราะว่าดูดไปใช้ได้เพียง 50% เท่านั้นเองที่เหลือมันก็จะระเหิดหนีไปบ้างบางทีมันก็อาจจะละลายลงไปในดินบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือวิธีการใส่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆจะมีคุณค่าทาง คุณภาพในเรื่องของ พืชดูดเอาไปใช้ได้ดีกว่านะครับนั่นก็คงจะ พูดคุยพอประมาณเท่านี้ในเรื่องของธาตุเคทั้งบทบาทหน้าที่และการขาดธาตุนะครับก็เช้านี้หวังเป็นอย่างยิ่งก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ